Isuzu All New D-Max ตัว L ยกสูงเปิดแฉบได้ ของดีราคาถูกมาอีกแล้วนะครับผมคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะผมจะได้เป็น Isuzu All New D-Max รถปี 2015 จดใช้งาน 2016 เป็นตัว L Highlander นะครับผมเกียร์ธรรมดาเลขไมล์แสนประมาณ140,000นะครับผมคันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมได้สีสวยแบบนี้ไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมขายไม่แพงนะผมและที่สำคัญนะผมฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,100 บาทเท่านั้นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะผมด้านหน้านี่ไฟหน้าเขาจะมีชุบโครเมียมมาแล้วนะผมมีชุดแต่งนะครับนี่แล้วก็มีตรง ไฟตัดหมอกนะผมก็มีชุดแต่งแบบนี้นะตัวนี้จะเป็นตัวสูงซุ้มล้อโป่งใหญ่นะผมนี่ล้อแม็กนะผมจะเป็นล้อแม็กถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นล้อแม็กปี 2020 นะผม ตัวนี้ดอกยางใช้ได้อีกยาวๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะผมมีโลโก้ Highlander นะครับชัดเจนเป็นตัวสูง มีคิ้วกันศาสตร์แบบนี้นะครับนี่สวยๆเลยมีบันไดข้างนะผมภายในสวยสวยนะผมภายในสวยมากนะเจ้าของเก่าดูแลมาดีนะครับผม ตัวไหนที่ ยังไม่ ทำยังไม่เสร็จก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจัดการเก็บรายละเอียดให้อีกทีนึงนะผมเพราะว่ารถคันนี้รถเพิ่งซื้อเข้ามานะผมเก็บงานยังไม่ได้ 100% นะครับผมเป็นเกียร์6 สปีดแล้วเรียบร้อยนะภายในสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับนี่แบบนี้เลย เครื่องเสียงก็เดิมจากโรงงานทุกจุดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมให้ดูนะว่ารถ ทำไมผ่อนถูกจังนะครับผมรถพลิกคว่ำชนหนักมาไหมไม่มีนะผมดูรอยต่อเลยนะผมรอยต่อไม่มี เรียบเนียนกริบนะผมนี่แบบนี้เลยคือรถ ไม่เคยชนหนักไม่เคยโดนข้างมาแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับสำหรับ D-Max ตัวนี้นะผมก็เป็นแบรนด์ตลาดนะแบรนด์ตลาดก็ประหยัดน้ำมันเป็นเครื่องยนต์ 1.9 ด้วยนะครับผม4สูบ16 วาล์ว150 แรงม้านะ รถสวยมากนะครับผมสีนี้นะหาด้านท้ายนะครับผม ก็จะมีบันไดท้ายขึ้นมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับสวยนะครับผมไฟท้ายนะจะเป็น LED แบบนี้ ไฟเลี้ยว ไฟเบรกไฟถอยอยู่ด้วยกันนะครับผมโอเคสำหรับภายนอกบอดี้ภายนอกก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันครับแล้วก็เดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับผมว่าเครื่องจะเงียบขนาดไหนตามผมมาเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาชมภายในห้องเครื่องกันนะครับผมนี่ต้องบอกไว้ก่อนว่ารถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผมตอนนี้เครื่องเงียบมากนะครับผมเป็นรถปี 2015.16 เครื่องยนต์ 1.9 ดีเซลนะครับผมนี่แผ่นเพจมกอยู่ครบเม็ด RQC นะครับผมแผ่นเพจไม่เคยขยับนะครับเนี่ยแบบนี้ตอนนี้คือผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผมคือ เครื่องยนต์เงียบมากนะผมนี่ฟังเสียงนะผมนี่ เครื่องยนต์ 1.9 ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับผม สำหรับตัวเขาเรียกตัว D-Max เนาะถ้า 1.9 นะครับผมต้นจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะผมแต่ถ้าวิ่งระยะยาวไกลๆนะผมบอกได้คำเดียวว่าขับมันขับสนุกนะผม แล้วก็ปัญหาไม่จุกจิกด้วยสำหรับใครที่สนใจนะผมโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0812386699 นะผม เดี๋ยวผมย้ำรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะผมสำหรับคันนี้เป็น Isuzu All New D-Max เครื่องยนต์ 1.9 ตัว Highlander ตัว L ปี 2015 จดใช้งาน 2016 ผมขายเพียง 329,000 บาทเท่านั้นเองนะผมฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,100 บาท 7 ปี 84 งวดเท่านั้นเองนะผมใครที่สนใจสายด่วนหาผมได้เลยนะผมของแถมที่ผมจะมีให้สำหรับรถคันนี้นะ 1. ประกันภัยบนท้องถนนแถมให้เลย1 ปี 2. warranty เครื่องเกียร์ 3 ปีค่าจัดค่าโอน 4. บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 5. เช็คเครดิตให้ฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ